สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนพาเพื่อนๆมาเที่ยว <coughs> เจดีย์คู่นะครับ ที่อ่าดอยดอยอินทนนท์เนาะ นี่เป็นเจดีย์ของนวพลภูภูมิสิรินะครับ องค์รเก้านะครับ ส่วนอันนี้เป็นนวเมธานีดลของราชินีรเก้านะครับ ค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะครับ ต่างชาติก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่วันนี้ปอนไม่เข้าเนาะ <laughs> ปอนถ่ายรอบๆให้ดูแล้วกันเนาะ จะพาไปเดินดูสวนแล้วกันนะครับ สวนก็จะอยู่ข้างๆนะครับ นี่สวนสวยๆนะครับไปพร้อมขึ้นไปดูสวนยัง
Someone's got some like, I don't know wine that they're like
สวนเข้าฟรีนะครับ ใครผ่านไปมามามาได้นะครับ เฮ้ยเหนื่อย นี่สวนสวยๆเลย นี่นะครับ นี่ก็เป็นวิว เห็นไหม ของราชินีรเก้านะครับเนาะโอ้ยดอกก็สวยคนก็เหนื่อย นี่ถ้าไงก็ที่มาเที่ยวได้นะครับ อ่า เที่ยวได้ทุกฤดูเลยนะครับ ทุกหน้าเทศกาลเลยเนาะ นะครับ นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ